สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ เธอได้รับเชิญให้ไปงานเลี้ยงของเหล่าขุนนาง เธอเลยแต่งตัวไปเต็มยศเลย งานเลี้ยงค่ำคืนนั่นเอง เธอก็เห็นพวกขุนนางเต็มไปหมดเลย พร้อมกับความคิดในใจว่า โอ้ ได้เวลาทำธุรกิจของนางแล้ว แต่ว่าในงานเลี้ยงนั่นเองก็มีเจ้าภาพงาน ดูเป็นขุนนางชั้นสูง แต่ว่าหน้าตาซีดเชียว เขาคนนั้นได้มองมาที่เธอ พร้อมแลบลิ้นแผลบๆๆ เธอรู้สึกแปลกๆ แต่ว่าเธอคิดว่านี่คือโอกาส ในการสานสัมพันธ์กับขุนนางเพื่อทำกำไร เธอจึงเข้าหาชายผู้นั้น ชายที่เป็นเจ้าภาพผู้นี้คือดุก ดุกวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ ขนมปัง ชื่อแปลกดีเกิน แล้วก็มีคนรับใช้เข้ามากระซิบที่ข้างหูเขา แต่ว่าก็โดนไล่ออกไป ขนมปังท่านนี้เลยบอกกับวีน่าว่า โอ้ย สนใจคุยธุรกิจที่ห้องส่วนตัวไหมครับ เซนส์ของเธอนั้นรู้สึกว่า นี่อาจจะเป็นโชคร้าย แต่ว่าเธอก็ไม่อยากจะขัดใจขุนนาง เธอก็เลยตกลง ไปคุยธุรกิจในห้องนั้น เมื่อเข้าไปในห้อง เขาก็ล็อกประตู พร้อมแยกเขี้ยวออกมา พร้อมพูดว่า เลือดของหญิงสาวบริสุทธิ์ วีน่ารู้สึกขนลุกพอง เรื่องเล่านั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ ที่ขุนนางแห่งอาณาจักรเป็นแวมไพร์